นั้น ครับ หมูปิ้งครับ ไม่รู้ คอยดูนะครับรอแป๊บ เออเอาเมืองซากุระไป เมืองซากุระเมืองซากุระ นี่นี่นี่ รักทุก ทุกคนต้องกดหัวใจนะด้วยนะครับ ต้องกดเยี่ยมต้องกดเยี่ยมด้วยนะครับ โอเค มาเริ่ม ไปเลย ไปเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ย นี่ นี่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 ขอดูนะครับผมขี่เฮลิคอปเตอร์ ตรงนู้นใช่ไหม นี่นู้น โอเค ผมรักทุกคนนะครับ อันนี้ผมชื่อว่าภูเขานะครับ ผมชื่อว่าภูเขา นี่เฮลิคอปเตอร์คอปเตอร์คอปเตอร์ นี่ เบาเสียงหน่อยนะครับ โอเค ตรงไหนดีไปที่ตรงนี้ไหม นี่จอดตรงนี้นะ มีช้าเชียงอย่างนี้ จุ๋ม นี่นะครับอุ้มเพื่อนก็ได้เนี่ย นะ อุ้มเพื่อนก็ได้อุ้ม เนี่ยอุ้มก็ได้อ้าว อุ้มไม่ได้อะ อันนี้คนเล่นเหรอเนี่ย คนเล่นเหรอเนี่ย อันนี้ใช่คนเล่นไหม
อืมนี่เหรอ
อะไร
ไม่ใช่แล้ว มีรีบขึ้น มี
นี่น้อยวิ โอเค นี่นี่ เดี๋ยวนั่งที่เดิมกันนะครับ โอเค แป๊บนึงครับ โอเค มาแล้วเพื่อนๆ นี่ขึ้นเขาใหญ่ขึ้นเขาใหญ่
พูดอะไร
นี่
พูดอะไร
ในบ้านในบ้านบ้าน โอเค ถึงบ้านแล้วนะครับ อุ๊ย ทำไมไม่มีอะ <laughs> เอ้ยซานตาคลอสขี่ไหมครับ โอเคโอเคไม่ขี่ ไม่ขี่ก็ได้ครับ โอเคไม่ขี่ก็ได้ครับ ไม่ขี่ก็ได้ ไม่อยากขี่อ่ะ ไม่อยากขี่ไม่อยากขี่ ไม่อยากขี่ ไม่อยากขี่ <laughs> แต่อยากขี่เว้ย อืม วิ่ง อุ้ย อะไรเนี่ย ของแข็ง อุ้ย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  โอ้ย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  โอ้ยโคตร ไม่เห็นหรอ เออด้วยนะเหมือนเหมือนนะ เหมือนนะ
กินมะละกอนะ
โอเค ไปเมื่อ เอาไม่บอกไม่บอก <laughs> เอาเว้ย ของขวัญของขวัญ ลง ขอนอนแป๊บนึงนะครับ ถ้าถ้าสุดแล้วบอกนะครับ อ๋อสุดแล้วเหรอ สุดแล้วเหรอครับ โอ้ผมรู้ดี ระเบิด ห้ามระเบิด ระเบิด ไปตรงนู้น นี่คือ พอออกหมอกโลกแล้วก็บอกนะครับ แบบนึงครับผมรับอยู่
เออ ไม่รีบรับไปไหน
เชื่อผมครับ เชื่อผมไม่ต้องเชื่อพ่อผม
อืมเออ ดูดิ เชื่อผมไม่ต้องเชื่อพ่อผมนี่หว่า
มา ผมสะดุ้งเลยเนี่ย ลองดู ลองดูเอง ดูเองดูเอง เขาเรียกว่าดูเอง มันอยู่ไหนเนี่ยฮะ ฮะเพื่อนๆบอกหน่อย ฮะมันอยู่ไหนเนี่ยเพื่อนๆ เพื่อนมันอยู่ไหนเนี่ย ขี่เครื่องบินเหรอเนี่ย โอ้โหย นั่นไง อ่ะแล้วเมื่อกี้เราลอยได้ไงเนาะเพื่อน ลงสปีดลงสปีดเพื่อนจริง โอ้ย <laughs> ไปขับต่อจ้าไปขับต่อ ระเบิดตู้ม ฮะ ไม่ระเบิดเหรอ ไอ้ระเบิดระเบิด เออเกือบรู้ไหมว่า เพื่อนๆรู้ไหมว่ามันลงไปข้างล่างนั้นได้อะ ไม่เชื่อก็บอกว่าไม่เชื่อก็บอกว่า
ไหนทำยังไงเนี่ย
นี่มันลงไปตรงนี้ได้อะเพื่อนๆนี่ไง เห็นไหม ที่มันลงจากนี่ได้อุ้ยอุ้ยอุ้ย งงใช่ปะ งง
พูดอะไรไปอ่ะ
งงใช่ไหม งงใช่ไหมงงใช่ไหม งงใช่งงใช่ งงใช่ไหม เนี่ยมี หญ้าอยู่ งงใช่
น่าสลบสลายไปแล้ว
งงใช่งงใช่ ฮะงงใช่ไหมล่ะ แต่ขึ้นจากนี้ไม่ได้ ไม่ลงไปอีก นี่ไง แค่นี้ก็ได้แหละ ไว้กันเจ้า ชื่อชื่อ ชื่อชื่อชื่อ โอ้โหไปไม่ได้ โอ้ยออกไปไม่ได้ ต้องเซฟหมดเลยอ่ะ
พูดอะไรนักหนาเนี่ย
อย่าไปฟังพ่อนะครับ ต้อง reset ใหม่
อย่าไปฟังพ่อนะครับอะไร อะไร ฮะ อย่าไปฟังพ่อนะครับ
อะไรหนูถ่ายคลิปอยู่
เหรอ พ่อก็ไม่รู้สิ
เล่นอันนี้ดีไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
เนี่ยอันนี้บัง นี่ไงเอา เออ ดูเลย เออเออแป๊บนะครับ เออเอ้ยอะไรอะไร กด นั่นแหละ พ่อเก่งมาก นี่ปิดปิดปิดเอาลืมลืม นี่นะอันนี้ แล้วก็อันนั้น เอา แล้วก็อันนั้น
แล้วก็อันนู้น
ไก่ไก่ไก่
กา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 
ไอตัวเอฟเรามีแล้ว
หากคุณต้องการเพิ่มจำนวนผู้ชมอย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องลงทุน
เออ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  เอ้ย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 โทรศัพท์ร่วง
ให้ปัดไปทางซ้ายเลือกอันแรกจากเมนูนี้
อื ม
จากนั้นคลิกปุ่มนี้
ตุ้ม
ผลลัพธ์จะทำให้คุณประหลาดใจ หากคุณต้องการเพิ่มจำนวนผู้ชมอย่างรวดเร็วโดยไม่ต้องลงทุน
แป๊บแป๊บนึงเอ้ยเอ้ยเอ้ย แป๊บแป๊บแป๊บ วันนี้ผมทำงานเหนื่อยเครียด เนี่ยโฆษณา โฆษณาบอกว่าต้องมา เนี่ยเนี่ยเนี่ย กดอันนี้ กดไม่ได้หรอกดยังกดได้ อืม อะไรเรามีแล้วมีแล้วมีแล้ว เออเอ๊ะ
แม่เป็นไร
โฆษณาอะไรอีกแก้ว
อืม แม่ทำเป็นไม่สนใจเรา
โอ้ย
If you want your audience to grow very quickly without investing.
นายเป็นอะไรนายอัดคลิปอยู่เหรอเนี่ย นายได้อัดคลิปอยู่ไหม
อ่ะ
เหรอนายทำอารมณ์เสียได้ไงเดี๋ยวคนดูเขาก็ไม่อยากดูนะอะจุ๊จุ๊จุ๊
ไม่ใช่หนูแค่นั่งพักลองถ่าย
เดี๋ยวฉันจะโยนนายลงสระน้ำที่ โคกหนองนานะแล้วนายก็ว่ายกลับขึ้นมาได้ไหม
ได้
เก่งจังเลยนะนายเนี่ย
ก็โยนไม่ได้หรอก ได้รู้เท่านั้นแหละเนี่ย เนี่ยมันทำอะไร แท็กเลย เอ้ยอย่าพูดเลยหนูถ่ายคลิปอยู่ อย่าพูด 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 อย่า
แม่ตูดน่ารัก
อย่าเออเออสองแปด
ขอตูดแม่น่ารัก
เจเจเจ
โอ้
เจ
แม่ไปแล้ว
เจ
ไปแล้วแม่ไปแล้วแม่เลื้อยลงไปแล้วเขา แม่ เฮ้ยแม่ทำอะไร แม่เลื้อยลงไปนู่นแล้ว เราไปกันสองคนไปแล้วลูกเนาะ เห็นไหมลูก
ยังไม่อยากไป
หนูไม่อยากไป อ๋อเล่นกองทรายอะหนูลืมไปแล้วเหรอ
เออลืมลืมลืม
เฮ้ยลืมไปได้ยังไง
เบบีบี พ่อไปแล้วเหรอ ฮะ
ไปเหนื่อยคนเดียวแล้ว
เออแป๊บนึงครับ จบแค่นี้แล้วครับ